Seer ที่ผมไป cap มานะ มีนี่คือเมื่อเช้า เมื่อเช้าแล้วเออใช่เมื่อเช้าประมาณตีสองมั้ง Seer โดน nerf มาแล้ว ในที่สุดก็โดน อ่า Sensor Spike นี่ผมไม่แน่ใจต้องไปลองในเกม อ่า แต่หลักๆนะ ที่ผมว่าดีเลยก็คือ อ่า มี Reduce Field of View มันจะมี อ่า อันนี้ เข้าไปเราไปในในเกมกันไหมไปในเกมกันดีกว่า น่าจะรู้เรื่องกว่า ในเกม เอาง่ายๆคือไม่โดนแฟดแล้ว ไม่มี damage แล้ว คือแบบอ้อ so good คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้อ่ะคนทำการการ buff ตัวละคร nerf ตัวละคร เอ่อเพิ่งโดนไล่ออกไป <laughs> จากจากบริษัท Apex บริษัทของ อี เอ ของ Respawn อ่ะโดนไล่ออกก็ง่ายๆคือตอนเนี้ยคนที่คนที่ทำการ balance ตัวละครอ่ะเป็นคนใหม่ <laughs> คนเก่าคือคนที่บอกว่า เออวัตสันน่ะมันโกง เนี่ย win rate มันมากมายแบบมันมันยังเก่งอยู่ เพราะงั้นเราจะไม่ buff วัตสัน เออ คนนั้นแหละ คนนั้นโดนเปลี่ยนไปละเขาอืมโดนไล่ออก <laughs> ถ้าใครอยากไปรู้ดราม่าก็หรือว่าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเอาออกก็ไป ไปตามดูแล้วกัน <laughs> คนนี้ประวัติเยอะ เขาทำ nerf ทำ patch เกมอื่นมาเยอะละแล้วแต่ละ nerf แต่ละ patch ที่ที่ที่เขาทำอ่ะโอ้โห สุดสุดตีนเป็นว่าก็นั่นแหละ อืม Ping Spike อ๋อ นี่ไง อ๋อ เห็นไอ้เหลืองๆนี่ปะคือสมัยก่อนอ่ะ มันขึ้นรัวมากเลยเว้ย แต่ตอนเนี้ย มันนานๆทีขึ้นไหนเห็นปะเนี่ย เอาง่ายๆคือเหมือน เราจะไม่ได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตลอดเวลาแล้วอะแล้วก็วิ่งวิ่งเนี่ย <coughs> ปกติก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำไปว่า ถ้า Seer ถ้าเราเล่น Seer แล้วเราวิ่งไปด้วยสแกนไปด้วยให้กด Q แทนใช่ไหมแต่ตอนนี้มัน nerf แล้วเว้ย nerf ให้กด Q แล้ววิ่งช้า <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าต้อง slide jump แล้วคลิกขวาเอา ระยะสแกนน้อยลงด้วยใช่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าป่ะ
This direction calls to me.
อันนี้ นี่
Let us go.
นี่เจ็ดสิบสองโอ้โหเอ้ยผมว่าโอเคเลย ไหนดู skill Q สิ
Unveil yourself.
โอ้โคตรนาน สวย ผมว่าวิ่งหนีได้แล้วตอนเนี้ย วิ่งหนีได้แล้ว คนที่โดนไล่นี่ชื่อแดเนียลหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมจำไม่ได้ ผมไม่ได้ไป จงเจ้าคิดเจ้าแค้นเขาจนถึงกับขั้นจำชื่อ ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่จำชื่อเขาได้จะจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะ ไม่ไม่ไม่แต่เอาเป็นว่า <laughs> ผมจำชื่อเขาไม่ได้ แต่น่าจะคนนั้นแหละ คุ้นๆอยู่ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่มัน nerf มัน nerf อะไรไปอีกนะ ไม่มี damage
Look beyond the veil.
ใช่ มันไม่มี damage แล้ว แล้วมันก็ไม่โดนแฟดแล้วด้วย เออ เล่นแต่แข่งเล่นอยู่ไหม มันยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ คลิกขวามันอะสามารถหาข่าวได้ตลอดเวลาเลย คืออย่าง Bloodhound อะไรเงี้ย เราต้องกด Q รอรอ skill กี่วิวะยี่สิบยี่สิบป่ะ
I return to the hunt.
ยี่ห้าวิ
Scanning the area.
แต่ Seer มันเป็นตัวที่หา ข่าวได้ดี
The show will go on.
เอา งี้ ถ้าเกิน เนี่ยคือเราสามารถแบบ เอางี้ถ้าคุณหูดีอ่ะ คุณสามารถฟัง เนี่ย มันได้ยินนะเว้ย มันรู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ เออ ผมว่ามันมันโกงนะ คือผมว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าตอนนู้นแล้วล่ะ
เดี๋ยวป่ะโคตรเฟี้ยวซุปเปอร์กาย
อืมเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ของคุณใช้ผมลืมปิดไหม
อ๋อ <laughs> เอ๊มีอะไรอีกนะ cooldown เพิ่ม cooldown เพิ่ม
ทำได้แค่นั้นแหละแล้วก็ทำไม่ได้อีกเลย
ยังไง เอ่อ นี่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  ping interval คือไอ heartbeat อะที่มันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เรียกผมว่า Bullet L
ตุ๊กอะ เออเป็นจากหนึ่งจุดทุกๆหนึ่งจุดสองห้าเป็นหนึ่งจุดเจ็ดห้านานนะ ซึ่งเข้าไปลองตะกี้แล้วถือว่าเห็นผลได้ชัดเลย Field of view เออ อันนี้ก็ดี nerf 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 <laughs> ไอ้ watch range อ่ะ มันคือ x y ป่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นระยะ มันยัง cancel ฝ่ายน้อง cancel อยู่ครับ ถ้ามันไม่ cancel มันไม่เหลืออะไรละ <laughs> หยาบคายหยาบคาย แต่ถ้าจะ nerf เขาก็ เหลืออะไรให้เขาเล่นไว้นิดนึง ถ้าผมว่ามัน nerf cancel อีกอ่ะ มันจะไม่เหลืออะไรแล้วไว้ตัวเนี้ย <laughs> เออ damage จาก skill Q หายไป แล้วก็ ทำการ slow ตอนที่กด Q แล้วก็เราสามารถหลบ skill ได้ เพิ่ม ศูนย์จุดสอง วิ ซึ่งผมว่ามันนานนะ ศูนย์จุดสอง วิอ่ะ เอาง่ายๆเดี๋ยวถ้าผมจะไปลองเล่นดูว่าผมสามารถ react หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรตอบสนองกับความที่ เอ้ย มัน skill มาแล้วผมเดินหลบอะไรเงี้ย ตอนนี้อาจจะทันเว้ย คือก่อนหน้านี้ถ้าอยู่ตรงกลางอ่ะ ยังไงมันก็ไม่ทัน แต่ตอนนี้ผมว่าวิ่งวิ่งหนีทันเว้ย ขอลองละ เชีย Seer แม่ง ไอตัวเพื่อนเพื่อนเราแม่งบินหลบ Seer โคตรเฟี้ยว หัวกับหลุด ulti นี่เพิ่มมาสามสิบวิดีๆเพราะก่อนหน้านี้แม่งมาพร้อมออกเตนอะไวเกิน ไม่มีแฟตอ่า กูดแล้วก็ลดเสียงตอนโดนแฟตได้มั้ง อืม อืมโดยรวมก็เท่านี้แหละ ผมว่าดีนะมันเป็นตัวที่เก่งเกินไปไว้ตอนแรกอะมันเป็นตัวที่หาข่าวได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะแบบเฮ้ยเดินมาขี้ขวารู้เลยแบบว่าเอ้ยด้านในมีคนนะเว้ยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่เสียอะไรเลยอะเพราะมันเป็น skill passive อะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะ balance แล้วล่ะ เดี๋ยวก็ดูกันว่ากระแสคนจะเลิกเล่นกันไหมอะไรไง <laughs> เดี๋ยวบ๊ายบาย YouTube
ใช่
อ่านู่น มีเอาเต้นตรงนั้นโอเคไปเลยไป เราล่าเขาได้เอ้ยนี่นี่เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค
ขวาแล้วขวาแล้วกล่อง
เกาะขาวทั้งสองตัวเลย
แตกก็แตก
ไล่ไล่เหลือหนึ่ง มันวิ่งหนีมันทิ้งเพื่อนมันจะจ้ำหนีด้วย
เพื่อเลยเหรอ
อืม นี่ไง
เกาะขาวแตกหนึ่ง
อ๋อจำรับเพื่อน
ขึ้นหลังคา
สามหกเอ้ย ล้มล้มสองแล้ว
สวยว้าวได้
ตัวท้ายนี่
เออ
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
ไม่หา
ไอ้ด้านในมันล้มไปสองอ่ะ เอ๊ะว่าไงเราอ่ะ
ตรึตรึตรึ โอ้หลายตรึจัง แจ๋ว ฮะโอ้เยอะจังเว้ย หึ
เสียงอะไรอ่ะคนดักซ้ายเปล่าไอ้
คนด้านซ้ายลง
หัวแตกกระไดโอ้
สวย
หัวลั่นมีอีกมีอีก อยู่มุมซ้ายหมดเลย เนตระวัง แจ๋ว แจ๋ว
โอ้โอ้
เว้ย ระเบิดเยอะจังอะ
ใครอ่ะเดี๋ยวไปขึ้นข้างล่างให้แล้วกันไม่อะขึ้นตรงนี้แหละ ไปด้วยกันไปด้วยไกล
ไว้ในอยู่ในเลย ลอยขึ้นมา
โอเค
ลอยไปสี่สิบ
เฮ้ยใกล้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 สุดเร็วเนี่ย อ้าวโดดลงไปเหรอเนี่ยขึ้นมามาก่อนนะ
ลงระเบิดลงระเบิดลงระเบิด
โอ้ตอนไล่อย่างนี้ลองตอนไล่กันแบบนี้
อ่าโดนปากอะ
ตอนนั้นเกี่ยงอะ
ไม่ล้ม หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ของ
ก็ข่าวเองเนี่ย
แตกหนึ่งเกาะขาว
แตก
จะตีสไน
Getting shot.
โอ้เจอ
Down to subject.
แหมดีนั้นเราไม่ได้ลง
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยอะไรเนี่ย
อุ้ยยี่โดดไปยิงหัวเรดโคตรเท่เลย
เอาสไนรัดวะ
ไปเจ็ดสิบ
น็อก
หมด
สวย
ไอ้เหี้ยตัวหลังกล่องแม่งเหยื่อผมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไม่
เฮียโดดมาโคตรเท่ยิงหัวบวก
เดี๋ยวก็มีเส้นอะไรไม่รู้ข้างหลัง ทุบหายไปเลย
<laughs> มันนั่งนิ่งไงตัวหลังกล่องอะ
วงไฟอันโชคช่วงของฉัน น็อก
เกียร์เกาะทองตรงกลางล่าง
อืมอ๋อ
ไอ้หน้าผม
โอเคก็ไปช่วยไหม
แตก
ตรงบันได
โอเคเราไปช่วยเพื่อนก่อน
เข้าไปในเจ็บ เอาเลย
เฮ้ยบนหัวมึงอีกอะ
โอ้สับกล่องไม่ทันในห่าเอ้ย นี่เด็ก
มีคอติกตัวหนึ่งครับลองด้วย หาอยู่
เอ้าโดนหัวไปอีก
ปั๊มปั๊มปั๊มไป ดึงได้นะ
Administering medical aid.
มันอยู่บนนี้แล้วมันเงียบอืม
อ่าเดี๋ยวผมค้ำให้
The trap is set. Data soon to follow. Introducing a new variable.
ว่าไงจ๊ะหิวคนชุบเหรอฮะ
โอ้มาจริงมาจริงมาจริง
Introducing a new
ผมไม่ดี
โอ้ยเชี่ยเกือบแตก
สับก่อนแล้วนะเสียดายว่ะ ขวาก็ไม่
Down to subject.
อาจจะชุบได้วะถ้าผมคานถึง
ค้ำอยู่
เออ
เสียงใครชุบตัวเองเลยอ่ะ
แตกล้ม
ขวาลง ขวาซ้ายไปนู่นละ
เชี่ยได้ลุกเฉย
เชี่ยแม่งยืนนั่งเป็นปูอีกแล้วที่นั่นน่ะ
มันอยู่ในคูสองตัว
เอาหนึ่ง กูไปช่วยมึงกัน
ตาแทบบอด
Subject down. Independent variable.
ล้มอีกตัวท้ายไป หมด
เกิน
มันมันยืนมองอะไร
อยู่มาร์คแดงไหม เออ
เยอะมันเห็นเหรอเห็นเห็นออกเต้นเกาะขาวโดนหกเก้า
มอง
ออกเต้นลนไปเหลือเหลือสิบออกเต้นเหลือสิบจิปปี้
ไอ้คนไปนี้ได้นะ
เราขึ้นไปไงวะ
โดนไปร้อยสี่สิบทุกคนเจ็บมันเจ็บทุกตัวเหลือเหลือตัว
เรา
เออเออเออ
ตัวนึงต่ำ
ขึ้น
เออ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 
กว่าห้าสิบ
ขึ้นได้ป่ะจำตรง
เออ
ไปเลย
นั้นถึงเหรอ
ไม่ไม่มันนี่มันถึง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 
ทำทำนี้พี่ถึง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 
เจ็ดตัวเจ็ดห้าตัวซ้ายเสีย
เออเออเออ
เสียเหลือเหลือสามสิบตรงนั้น
เออ
อะไรวะ
ล้มสวย
เดี๋ยวนะครับ ตัวในบ้าน
ขวามือ
อ่าผมผมค้ำให้ไม่ได้ผมผมค้ำประตูขวาอยู่
เออเออสองตัวในบ้านสองตัวในบ้านอยู่บ้าน
สองตัวเลยนะว่าสองตัวเอาระเบิดให้
ผมผมไปหาเลยนะ
จะไปอ้อได้มามามาเลยมาเลย
ขวามาแล้วขวามาแล้วลอง
ประตูขวามีตัวนึง
ได้ผมได้ผมได้ผมจีพีก็แตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชีวิตตัวเดียวหมิงโดนปรับหมิงโดนปรับ
น้องหนึ่ง
ไปลงกับมันไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ไป
You are fortunate we're on the
สวย
จะ
same
ใช่ไหม
ดูรอบๆให้
team.
ตรงตู้ตู้ค้าเอ้ยไอ้ดอก
ผมขอบึ้มหนึ่งถ้าบึ้มหนึ่งผมไม่ได้ถอยต่อเตรียมเตรียม
ลงอยู่นู่นอยู่
แป๊บนึงฉีกขวานิดนึง
อ่า เอาตัวเอาตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่า
ไม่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 เอาเอาแปดแปด
อ่ะแล้วแล้วไม่ไม่คืออะไรวะ
คือตอนแรกผมจะยิงไอ้ Revenant Revenant มันมันมันเจ็บกว่ามันก็แตกแหละ
ต่อกับแตกกว่าเท้าชั้นหนึ่งอะ
Revenant โดนแปดแปดละดาดฟ้ามาเตรียมโดดมิง
เอาเลยไหมมามามา
ผมผมถึงแล้วอะเข้าเลย
ผมปาติดขึ้นดาดฟ้า
ชั้นหนึ่งมีตัวหนึ่งเออชั้นสองดีกว่า
มอสมอสโดดมอสโดด
Gas cloud
โอ้ยมอส ผมโดดไม่ได้ไม่ได้นะผมโดดเฟลนะ
มอสมอสตามหลังมา
แต่พี่เจ็บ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 พี่
น็อกหนึ่ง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 
มอสคนเดียวมอสคนเดียวสวย
เออเออ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งสแกนให้แล้วมอสเข้ามาเล่นต่อนะสแกน
ได้ได้ได้ผมดึงไปอยู่ดึงละ
อยู่ชั้นล่องอยู่ชั้นล่อง
เห็นปะชั้นสามชั้นสามก่อนได้ปะชั้นสามเนี่ย
ใช่ใช่มามาแล้ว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 ปีนอยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เร็วนั้นเร็วอยู่ผมตายแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
Whole squad wiped.
ฆ่าหมอได้นะมอส
มาผมมาหาหมอผมมาหาหมอ
ลงมาฆ่าหมอนะ
หมอโดนไปร้อยห้าเจ็บมากล้ม
ครับ
น็อกยัง
ไอ้เหี้ย
เราแยกกันมากเลย
มันจำหนีมันจำหนีอ่ะอัง
no
แม็กเกอร์
หน้ากู
มาช่วยแล้ว
ออกเตนโดนโดนไปเจ็บพอสมควร มันมีจำมั้ยเนี่ยเวทโดนหกสิบ
เออมันมันวางจำไว้
เวทก็แตก
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
จำไม่ยังยังไม่จำใช่ไหม
เดี๋ยวได้
ยังยังยัง
อยู่บ้านอยู่บ้านไอ้นี่
ทิ้งจำมาทิ้งละ
ออกเตนโดนสามสิบ
มันหนีมันหนี
ออกเตนเจ็บมากออกเตนจะจะตาย
หนีหนีก็ไล่ ไล่เลย มีจำไหมพี่จำได้เลยเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ผมอาจจะยิงออกเตนได้เร็วๆนี้
เออ
มีแก๊สเหรอ
ออกเตนล้มชัวร์ล้มแล้ว
แก๊ส
อยู่อยู่ในบ้าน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 
มีแก๊ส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  ไปขึ้นไปข้างบนไปข้างบน
มาเปลี่ยนไปแล้ว
ไปข้างบนเลย
เวทตัวนี้อีกสี่สอง Caustic อยู่บันได หน่วยห้าสิบ
เข้าแล้ว
ซากซากซากน้องน้องน้อง
หกแปดอีกตัวหนึ่งตัวท้ายเหลือตัวท้ายเหลือสี่สิบสวย
ตัวเดียวตัวเดียว
Would be pointless.
มอส
เข้ามาแล้วเหรอ
ยังยังอันนี้น่าจะเป็นตัวตัวว่า
ยัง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 อยู่ตรงผมตรงผมใช่ปะ
หายอยู่ นู่นฝั่งนู้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้น มาขึ้นสิบ ผมเห็นแล้วด้านบน หกสิบร้อย ไปหนึ่งเกียร์ตายลง
มึงก็จู เออ
Reloading.
มึงก็จู เก่งจังวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอกลม
Whole squad wiped.
ไป
One less variable to consider.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวนึงขึ้นแล้วตัวนึง
ใต้อยู่บนแล้ว
ขึ้นมาหนึ่งมันขึ้นมาหนึ่งนะ
ออกเตนโดนหกสิบออกเตนโดนร้อยสิบเหลือห้าสิบ
My vision is clear.
ผมเอาเต้นนะผมเอาเต้นนะ
ขึ้นมาอยู่เลยเนี่ยเราดันอย่างนี้ได้ปะ
มันอยู่นี่
จะเอาเต้นมันจะเอาเต้นมันจะเอาเต้น
เนี่ยเพื่อนมันอยู่อ่ะ
เอาเปาตามมอนหน่อย
เอาเต้นลงมาแล้ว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 
Spotted a subject.
เจ๊อยู่หลังรถ
Independent.
เอาเส้นอยู่ข้างล่างมอสมาได้ปะมอสมาข้างล่าง
ไอ้พี่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มีเซียเพิ่งเข้าไปข้างใน
เอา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 
สองมีเซียตามเข้าไปแล้วลอง
เออกูบัมกูบัม
ปั๊มไปปั๊มไปด้วยอยู่
มันเจอเพื่อนเหรอ
โดนใบโดนใบโดนแคนเซิลผมเอานะผมเอานะ
มีจีบี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ
Arc Star delivered. Recharging shields.
ไหวนะ
น็อก
สวย จีบี้อยู่ผมตัวท้ายตัวแตกแล้ว
เออผมมาที่พี่ละ
ผมร้อยอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่มีที่เล่นอ่ะ
เดี๋ยวขอแต่นัดเดียวขอแต่นัดเดียวขอแต่นัดเดียว
อืมอ่ะอ่ะแต่เลยแต่เลยแต่เลยผมยิงให้แล้ว
ได้ละเอาเลยสวย
สวย สวยติดแล้วนะ
โอ้ยเอาจริง
เข้ามาในบ้าน
มันทำมันทำเกือบร้อย ไปถอยไปบ้านนู้นได้ปะอังถอยไปบ้านนู้น
เฮ้ยไม่ไม่เรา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 สู้ได้
มาแล้วมาแล้ว
มาผมได้ปะ
Not just gas.
เลือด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 น็อกกูช่วยอังนะ
ปั๊มแปดนะปั๊มช่วยเลยผมปั๊มแปดแล้ว
เซียโดนไปเก้าเก้าก่อแตก
ปั๊มแปดเดี๋ยวเพิ่งครับปั๊มแปดอยู่
มายื้อไว้อังยื้อไว้อังยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
อยู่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 
Shields are
โดน burn อยู่นะล่าสุด
คิวให้คิวให้
มันมันต้องออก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 
เออคนอะไรสัตว์
โดน burn อยู่โดน burn อยู่ออกเทนโดน burn
กลัวอะไรสัตว์กลัวอะไรสัตว์
สวยวะ
เดี๋ยวนะ
อันดับสองไอ้อันดับหนึ่ง รับหลังเลยนะหลัง
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
หลังมาหลังมาหลัง
เอาเต้นไปแปดเอาเต้นไปแปด เอาเต้นล้ม
ปาระเบิดด้านหลังพี่ ออกละ
แปดแปดไอตัวเร็วนั้น เร็วนั้นล้ม
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ก็แตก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 
ปาระเบิดใส่ใส่ใส่รถใส่โดน
เสียเจ็บเสียเจ็บ
เออ
burn อยู่ burn อยู่ burn อยู่ หมด
สวย สองตัวสองตัว
ให้สองตัว
ซ้ายตัวขวาตัว
นี่นี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เออเออ
ขึ้นสิบขึ้น
ปาทีไปปาคิวไปไม่โดน
บัตรเท้ารถไปไปเกาะขาว อ๋อเจ็บแล้วบัตรเท้าอ่ะมันโดดไป station
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ก็แตกก็แตก สวย
หนึ่งล็อก
มาให้เลยสถานีรถไฟ
แปดแปด station ไม่ได้บังประตูวิ่งออกซ้าย อันไหนอันไหน
อืม อันไหนใช่
ออกออกนอกแล้วมั้ง
ไม่ได้ตามนะฟาร์มฟาร์มฟาร์มอยู่
เอาขวาเอาไปแล้ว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 
ฟาร์มอยู่นะไม่ได้ตาม
เอาเตรียมหมดด้านหน้าด้านหน้าผม
อยู่นู่นอยู่นู่น
เออ
ยิงมันมดแปดแปด
เขาเขาคิดไงว่าลงทุนฝั่งเราจะไม่คุ้ม
ตาย
เอาเลย
Surveying for loot here.
เฮ้ยนี่ตรงนี้ปีนขึ้นได้ผมว่าหลายๆคนไม่รู้เห็นนี่ปะเนี่ยตรงนี้ปีนยืนปีนได้แล้วก็ขึ้นไปนี่ต่อ
ลองมันโถมนะ ปืนผมโง่มากตอนนี้
มันไม่กล้าขึ้น กล้องแบบหนึ่งสองสองสามสองสี่
เอาคนเอาคนสองไปใช้ไปแล้วเอากลมมาให้ผม
ผมอยู่ตรงกลางอะ
Gas trap deployed.
ก็มีนี่
เอาดอกคนสอง
Optics here.
หนีไปแล้ว ร้อยยี่สิบหกเวท
Subject damage.
ต่อ
ขึ้นมาจำนี่
มันไกลมาก เฮ้ยมีคนช้าหกสิบทิปปี้คอติกคอติกคอติกโดนร้อยยี่สิบโคไอ้คนละตี้นะ
เจ้าว่า
จำไปได้ปะ
คนละตี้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 สองตี้
คุณภาพ เออเออ
มินี่กับนู่น
ดูไปดูหลัง
ไป standby
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมาผมอยู่มาผมอ่ะ
stage ไป standby ได้เหรอโอเคแป๊บแป๊บกำลังไปกำลังไป
อยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่เห็นผมแล้ว
มันเห็นเหรอ แปดสิบ เฮ้ย
เอาแต่ก็แต่
น็อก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 
หนึ่งแล้วน่ะ ตามไป
จำจำ ถึงปะวะ
ปีนปีนเอาปีนเอาชนไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเหี้ย
เกือบถึง โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาได้ชนแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่สแกนให้
ไม่มีติ
หนึ่งวิ
ผมปีนขึ้นนะ
ดึงเสร็จแล้ว
เออผมผมเล่นชั้นสามผมเล่นชั้นสาม
อยู่ชั้นบนสุดหมดนะ
รอรอรอสิบให้หน่อย
ใช่ใช่ผมเล่นชั้นสาม
ช้าหน่อยช้าก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บ
เชิงเชิงเชิง
ใช่อยู่ใช่อยู่ เล่อยู่หน้าบันไดผมปาลำสมัย
สแกนให้
ผมปาร์คเล่โดนเผาเล่โดนเผาเล่โดนเผา
เลยน็อกเลยน็อกเลยน็อก
เล่นอะไรนะ
แล้วก็ตายฟ้าตายฟ้าตัวท้ายตัวไปห้าสิบ
เออเออ บอลบอลเจเกาะเจเกาะ
ก่อแตก คอนตักไม่ได้มา